แทงยักษ์กิ๋วหลุด
What we're made of, we are called to help our friends in need. You can't count on me not to what we're made.
ปวดอึจนแทบทนไม่ไหว แต่กลับไม่มีห้องน้ำให้เข้าครับคุณเคยเจอเหตุการณ์นี้ขอจอสองทีก่อนเลย วันนี้ผมมีทริคง่ายๆที่ช่วยบรรเทาอาการปวดอึเริ่มจากหายใจเข้าลึกๆและช้าๆมันช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อในลำไส้ ต่อมาลองยืนตรงครับ จะช่วยกระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้ได้ สุดท้ายถ้าทำได้นะ ลองดื่มน้ำอุ่นทีละน้อยๆดูจะช่วยลดความอึดอัดในลำไส้ครับวิธีนี้ช่วยได้แค่ชั่วคราว รีบหาห้องน้ำเมื่อมีโอกาสเพราะถ้าอั้นอึนานๆไม่ดีต่อสุขภาพแน่นอน
จีนว่า
RTX 5090 เปิดตัวราคาดีมากประมาณ 79,000 กว่าบาท อันนี้คือราคาต่างประเทศนะครับพร้อม DLSS 4 บอกเลยว่าภาพดีขึ้นมาก ส่วนราคาไทยจะอยู่ที่ประมาณ120,000ถึง150,000 ส่วนเหตุผลเนี่ยก็อาจจะเพราะพี่รับมาแพงนะครับ อาจจะเพิ่มภาษีต่างๆเนี่ยนะบวกเพิ่มไปเพิ่มมาเอ๊ะไม่ราคาเกือบ2เท่าหรือ2เท่าเลยนะเว้ย เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่รีบไปคิดว่ารอก่อนได้แต่ ถ้าใครเงินเหลือๆนะครับทุกคนก็สามารถจัดได้เลยราคาอัพคูณ2เท่านั้นเองนะครับ ก็เอาจริงๆนะแค่ 4090 ตอนนี้แม่งก็เล่นได้ทุกเกมแล้วเออว่าใครเงินเหลือก็ไปซื้อแล้วกัน 5090 นะ RTX 5
My rules. ใครจะเชื่อว่าแค่สองแบงค์แดงยังมีทอนกับลูกสาว
ก็ผ้าที่เธอทอดไว้ให้ฉันซัก
คืออะไรวะ อ้าว